ขอเจริญพรอุบาสกอุบาสิกาทุกท่านมีญาติโยมมาถามคำถามว่าท่านทำไมทำสมาธิมันยากจัง อาตมาก็เลยตั้งข้อสังเกตว่า แล้วโยมวาดภาพอะไรไว้ วาดภาพการทำสมาธิไว้อย่างไร อยากให้มันสงบไวใช่ไหม อยากให้นั่งปุ๊บแล้วมันนิ่งไวใช่ไหม อยากนั่งแล้ว เราเนี่ยเห็นอะไรแปลกประหลาดใช่ไหม หรือว่าอยากให้เรากลายเป็นผู้วิเศษที่มันเหนือกว่าผู้อื่นใช่ไหม อยากอะไร อยากโลภอยากได้ไวใช่ไหม หรืออยากอะไร ให้เข้าใจว่าการทำสมาธิมันคือการฝึก ฝึกไปเรื่อยๆจนกว่าจะเกิดความชำนาญ ฝึกใจเนี่ยแหละ ถ้าเรายิ่งไปอยากมันคือตัวต่อต้าน ให้เรานั้นฝึกใจไม่ดี ทำแล้วอย่าไปอยากให้มันนิ่งสงบไวใดๆ แต่ทุกครั้งที่เราทำ มีสติระลึกพุทโธไว้ในใจ ที่หน้าผากหัวใจหรือสะดือตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่งพุทโธให้แน่วแน่จนเกิดความชำนาญ เขาเรียกว่าเป็นวสีเป็นความชำนาญ เมื่อเป็นความชำนาญ เราจะเริ่มคล่องแคล่วในการฝึกใจ มีสติระลึกพุทโธไว้ จดจ่อจนเป็นสมาธิ มีสติไม่หลงกับอาการต่างๆ แล้วเราก็จะเกิดปัญญาที่จะรับรู้สิ่งต่างๆได้อย่างฉับไว นี่แหละเป็นการฝึก ปฏิบัติไป แล้วเราจะเกิดกำลังใจขึ้นมา แล้วเราจะเกิดกำลังสติขึ้นมา แล้วเราจะเกิดกำลังปัญญาขึ้นมา ทุกครั้งที่เราได้ลงมือปฏิบัติ ทุกครั้งที่เราได้ฝึก เราได้พัฒนาสมาธิ ได้พัฒนาสติ ได้พัฒนาปัญญา ถ้าเราปฏิบัติด้วยความตั้งใจ อย่าไปวาดภาพว่านั่งแล้วมันต้องนิ่งใสแน่วสบายอย่างเดียว นะ มันเป็นการฝึก เราไม่รู้แต่ละวันเรารับเรื่องราวอะไรมาเยอะ อารมณ์มันเป็นตัวแปร เรามีหน้าที่ขจัดของเสียคืออารมณ์ออกไป แล้วฝึกใจกับสถานการณ์ทุกอย่างของจิตของเรา เมื่อยามเราหลับตาเราไม่รู้ว่ามันเป็นยังไง แต่หลับตาไปแล้วมันจะเป็นสุญญากาศเป็นอะไรที่ไม่รู้ เราก็ฝึกมันไป จนกว่าจะเข้าใจ จนกว่าจะชำนาญ แต่ทุกครั้งที่เราได้ฝึก มันได้พัฒนาใจอยู่แล้ว สมาธิทำทุกวันดีทุกวันขอเจริญพร